แมวเมียวทั้งหลายได้เวลาอาหารแล้วน้องๆแมวรอกินอาหารกัน ได้เวลาอาหารแล้วน้องๆแมวเด็กวัดโป่งชัยเจ้าของลำปางเดี๋ยวรอ ปูเสิร์ฟให้นะครับลูกนะ มาแล้วครับแมวเหมียวมาแล้วครับ แมวมาแล้วครับอ่า เออปูไป ภารกิจข้างนอกมาเนาะ ก็มาพบกับพัสดุน้องเหมียวก็รับไว้ให้เรียบร้อย นี่ก็ได้กินข้าวกันแล้วปูจะ ปูจะเสิร์ฟให้ลูกนะกินกัน ได้เวลาอาหารกันแล้วเดี๋ยวกินกันแล้วลูกนะ เดี๋ยวมาก่อน ข้างในก่อนมาข้างในก่อน ข้างในนี่ก่อนนะอ่ามาแล้วครับ มาจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วจ้าข้างนี้มาข้างนี้มา อ่านี่ครับ นี่กิน ข้าวหุงข้าวหุงครับ ข้าวหุงคู่กับ อาหารเปียกอาหารเปียกเนาะ ปูไปนี่หน่อย อาหารเปียกน้องเหมียวอุ้ย กินได้กินได้หนู มาแล้วมานี่อ่ะมา นี่นี่นี่ นี่บ้างนี่บ้าง หิวข้าวกันเนาะวันนี้ โอ้ไม่ได้ ผมไม่ได้อยู่วัด ไม่ได้อยู่วัดมันหิวข้าวกันแล้ว อ้าวทำมาอีกลูกทำมาไม่หมด ตรงนี้มาหาแม่ลูกแล้วตรงนี้ ตรงนี้กินอาหารแม่ตรงนั้นละ เดี๋ยวปูไปทางนี้หน่อย มาทางนี้เอง อุ้ยอุ้ย นี่นี่ นี่ด้วยนี่ด้วย พี่ๆอยู่บนหลังคารอแป๊บนึงลูกนะ เด็กๆกินตรงนี้นะลูกนะนี่หาเม็ดไว้กินกลางคืนลูก เม็ดไว้กินกลางคืน นี่กินนี่ ปูไปดู ตรงนี้หน่อย ดูบนหลังคาด้วยดูหลังคาข้างนอกอ่า เดี๋ยว เออไปให้พี่ข้างนอก พี่อยู่ข้างนอกไปลูก นั้นดู <laughs> ดูน้องเหมียวกินข้างในก่อนเนาะของปูให้เขาเด็กข้างนอก เชื่อเชื่อเชื่อข้างนอกก็มีอะไร บนหลังคา บนหลังคามาแล้วบนหลังคา อันนี้อันนี้อีกอันนี้อีกอันนี้อีก น้องส้มเล็ม ไม่ใช่ น้องนวรัตน์ เรากินตรงนี้เรากินตรงนี้นะ น้องอะไรนี่น้องทอง เข้ามาเข้ามา อุ้ยอุ้ยเข้ามาเข้ามานี่เข้ามานี่ อ่า ลงล่างบนหลังคาเอ้ยหลังคาขึ้นยาก เดี๋ยวเอาลงไปข้างล่าง บนหลังคาคงขึ้นไม่ได้แล้ว อยู่กันแบบนี้ เราไม่เอากินด้วยกันเนี่ย กินด้วยกันวันนั้นแล้วอ่า อ่ากินด้วยกันวันนั้นแล้วเออเออ เด็กๆกินกันแล้วดูสิลูก กินอาหารเม็ดด้วยใครชอบอาหารเม็ดก็กินอาหารเม็ดด้วยนะ ใครชอบอาหารเม็ดก็กินอาหารเม็ด ชอบอาหารเปียกคลุกข้าวก็กินอาหารเปียกคลุกข้าวนะมีหลากหลาย มีหลายแบบหลาย หลายแบบหลายชนิด ส่วนน้องแมวอยู่บนหลังคาปูให้แล้วโอ้ ขึ้นไปถ่ายไม่ได้นะก็เลยต้อง ให้ให้เขาแล้วไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ไม่เป็นไรเนาะนกเนาะ น้องนวราชอยู่ตรงนี้ นวราชกินข้างล่างตรงนั้น น้องเด็กๆเล็กกินตรงนี้กันครับ ก่อนที่หลวงปู่จะไปข้างนอกปู่จะเอา แวะมาให้อาหารเม็ดตอนที่ ตอนพักตอนตอนเที่ยงแล้ว ก่อนจะออกไปที่ตอนช่วงบ่ายนะได้วางอาหารเม็ดไว้แล้วเขาได้กินไปบ้างแล้วหรอ ก็กินปู่มาก็กินอีก อยู่บนหลังคาโน้น อยู่ข้างนั้นก็มีนั่งอยู่นั่นก็มีครับ นั่งอยู่นั่นก็มีนั่งนั่นก็มี ข้างบนหลังคาโน้นก็มี บนหลังคาโน้นกี่เหมียวนั่นนะ โอ้นั่นหลายเหมียวอยู่เนาะ กี่บนนั้นหลายเหมียวเลยเพราะฉะนั้นไม่ยอมลงมาข้างล่างหรอก เขาไม่อยากยุ่งกับใครแล้วข้างล่างลงมากวนกันกัดกันนะ อยู่ข้างบนสบายใจกว่า ครับก็ขอ นำภาพบรรยากาศน้องๆเหมียว เด็กๆเล็กๆเด็กน้อยวัดปงชัยกินข้าวกันเนาะ กินข้าวกันในวันที่หลวงปู่อยู่วันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าก็หลังจากฉันเช้าแล้วก็ไปอีกแล้วครับ มีงานทำบุญส่งน้ำพระธาตุวัดวัดบ้านแป้นนะ ก็ไปกัน ก็ขออนุโมทนาสาธุแจ้งข่าวให้ทราบ ให้ดูน้องเหมียวอยู่เย็นเป็นสุขสบายดีด้วย เอฟ ซี มีเมตตา ได้จะส่งอาหาร ของกินของใช้ ยุกยาเวชภัณฑ์ ให้กับน้องเหมียวได้อยู่ได้กินเพื่อชีวิต ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำข้าช่วยให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านเทอญ น้องส้มลิมน้องส้มลิมก็กินในนี้เนาะ ส้มลิมกินในนี้ ปู่จัดให้ เขากินในนั้นกินอาหารเม็ด กินอาหารเม็ดผสมกับนม ผสมนมด้วยเนาะจะได้กิน บำรุงบำรุงหน่อย บำรุงหน่อยบำรุงนมหน่อยครับ บำรุงนมหน่อยนะอาหารเม็ดผสมกับนม ครับก็ขอ อนุโมทนากับทุกท่านเนาะขอบุญกุศลจงอำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสุข สมปรารถนาเช่นกันขออนุโมทนาสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง ปิดกล่องให้น้องสมริมอยู่ในนั้นเนาะ เดี๋ยวเพื่อนจะได้ เพื่อนจะได้ไม่แย่งน้องสมริมกินเนาะ ครับก็ขอ ยุติไว้ที่นี้เนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ อันนี้เด็กๆอิ่มแล้วลูก อิ่มแล้วล่ะครับ อิ่มแล้วล่ะครับ เดี๋ยวหลวงปู่ไป ดูน้องเหมียวข้างนอกที่รู้มีอะไร ไอเหมียวกินบนหลังคาเป็นไงบ้าง นะก็ขอยุติไว้ที่นี้นะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีสาธุสาธุ